ถึงปีพุทธศักราช 2349 พระภิกษุโตมีอายุ 30 ปี มีพรรษา 10 อันเป็นปีที่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทร ได้รับพระราชทานพระบวรราชอิสรศักดิ์สูงขึ้น เมื่อเสร็จอุปราชาภิเษกแล้ว ท่านได้เข้าเฝ้าถวายพระพรชัยมงคล จึงได้ทรงพระราชทานเรือพระที่นั่งกราบเป็นเรือสี ถวายแก่พระภิกษุโต โปรดรับสั่งว่าเอาไว้สำหรับไปเทศโปรดญาติโยม ทั้งยังทรงตั้งให้เป็นมหาโตด้วย แต่นั้นมาทุกคนจึงเรียกท่านมหาโตทั่วทั้งแผ่นดิน หากมีราชกิจกุศลในวังหน้าหรือการงานเล็กน้อยแล้ว พระมหาโตเป็นต้องถูกราชการด้วยองค์หนึ่ง 2 ปีต่อมา สมเด็จพระสังฆราชมีชราภาพ ถึงมรณะร่วงไปแล้ว ยังหามีสมเด็จพระสังฆราชครองวัดนิพพานารามไม่ ปีมะเสงเอกศก พุทธศักราช 2352 กรมพระราชวังบวร เสด็จขึ้นเถลิงราชเป็นพระเจ้าแผ่นดิน จึงทรงพระมหากรุณา ยกพระปัญญาวิสารเถร พระชินวร วัดสมรายขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้า ทรงพระราชทานนามวัดนิพพานารามเสียใหม่ว่า วัดมหาธาตุ สมเด็จพระสังฆราชได้ลงมาประทับอยู่ที่วัดมหาธาตุด้วย พระมหาโตจึงร่วมอุโบสถสังฆกรรมกับสมเด็จพระสังฆราชถึงสองพระองค์ คือสมเด็จพระสังฆราชมี และสมเด็จพระสังฆราชนาค ในศกนี้พระมหาโตมีพรรษา 12 ในแผ่นดินพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่ 2 กรุงเทพ